มาร์ทโฟนรุ่น Redmi สิบเอ็กซ์ อาจใช้ชิป Helio G แปดสิบห้า เป็นรุ่นแรกของโลก ให้กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ราคาประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ smartphone รุ่น Redmi สิบเอ็กซ์ อาจใช้ชิป Helio G แปดสิบห้า เป็นรุ่นแรกของโลก ให้กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ราคาประมาณ หกพันเก้าร้อย บาท คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ smartphone Redmi รุ่นใหม่ ที่ใช้ชื่อรหัสโมเดลว่า Redmi เอ็ม สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ หนึ่ง ห้า เอส สี่ ที่คาดว่าเป็น smartphone รุ่น Redmi Note เก้า นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ ได้ผ่านการรับรองที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดก็มีรายงานว่ามีรายชื่อของ smartphone ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า Redmi เอ็ม สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ หนึ่ง ห้า เอส สี่ ผ่านการรับรองจากทางผู้ให้บริการเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ประเทศจีนแล้วครับ และยังได้เผยชื่อว่าเป็นรุ่น Redmi สิบเอ็กซ์ สี่จี ครับ โดยบนหน้าเว็บไซต์นี้ได้เผยให้เห็นถึงราคาของ Redmi สิบเอ็กซ์ ว่าจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทครับ มีสเปคเบื้องต้น เผยออกมาด้วยครับ คือตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสามแปด คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง คูณ แปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยห้า กรัม หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ให้แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบเอ็ด กล้องหลัง สี่ ตัวครับ Quad Camera ความละเอียด สี่สิบแปด ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีเลือกทั้งหมด สาม สีคือ Sky Blue Pink Morning Green และ Ice Fog White ครับ ถ้าข้อมูลที่เผยมานี้เป็นจริง ถือว่า smartphone รุ่น Redmi สิบเอ็กซ์ เป็น smartphone รุ่นแรกของโลก ที่ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า รุ่นล่าสุดเลยทีเดียวครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ